ที่นี่ อันนี้ก็อยากมาชี้แจงเนาะ การทำบ่ว่ามันก็บ่แล้ว จะได้ชี้แจงให้มันชัดเจนว่า เหมือนคุณพ่อขอมาว่า อยากให้สิทธิ์ในการไลฟ์สดลูก หรือถ่ายคลิปลูก เป็นสิทธิ์ของคุณแม่และคุณพ่อ และจะมีป้าแจ๋วอีกคนหนึ่งนะคะ ซึ่งสิทธิ์นั้นได้แค่สามคน ในการออกสื่อเกี่ยวกับลูกก็คือคุณแม่ คุณพ่อ แล้วก็คุณป้า เท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็คือเข้าใจตรงกันเนาะ
จ้า
เพราะฉะนั้นก็สิบ่ได้มีการโต้แย้งกัน แล้วก็แพรวก็อยากให้ FC นะคะ FC ทั้งสองฝั่งยุติ ไม่อยากให้มีการสาดกันไปกันมา อันนี้คือมันห้ามบ่ได้ดอก พูดถึงว่า แต่ในมุมของหนูนะคะ FC ที่ฟังหนูอยู่ FC ที่ดูหนูอยู่ ก็อยากให้ทุกอย่างให้คลื่นมันสงบ ให้มันอยู่อย่างสงบ ทำมาหากินดีกว่า เอาเวลาไปทำมาหากินดีกว่าเนาะ เอาเวลามาดูแลครอบครัว ทำมาหากินหาเงินหาทอง แบบนั้นดีกว่า เพราะว่าเราก็เหนื่อยกับดราม่าอะไรมาเยอะแยะ คุณแม่ก็บ่ คือบ่ได้โฟกัสตรงนั้นแล้ว ถามว่าตอนทุกวันนี้เราเห็นดราม่าคอมเมนต์ด่า ตอนนี้คือเฉย เอาตรงๆ คือเฉย
เห็นหมดทุกอย่าง
แล้วก็คือจากหัวพร้อมว่าแบบ
แค่
คือจากหัวว่า เออเนาะ เจ้าก็ว่างเนาะ อหย่างประมาณ ทุกอย่างก็ราบรื่นนะ ทุกอย่างก็ราบรื่น คุณพ่อมาขอสิทธิ์เป็นรับรองบุตรที่ถูกต้องตามกฎหมาย คุณแม่ก็ให้สิทธิ์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็เหลือแค่คุณพ่อไปจดรับรองบุตรเองนะคะ มาที่นี่ก็ในเรื่องใดแน่ วันนี้ก็จะมีเรื่องของการ หนึ่ง รับรองบุตรก็ไม่มีปัญหา ไม่มีข้อโต้แย้งอะไรใดๆ แล้วก็เรื่องลูกจังใด ลูกก็คืออยู่ในความดูแลของคุณแม่อยู่แล้ว ส่วนคุณพ่อ คุณพ่อจะมาหา คุณพ่ออยากมาฮับไปส่งโรงเรียนก็ได้นะคะ แต่หลักๆ ก็คืออยู่กับคุณแม่ ปิดเทอม คุณพ่ออยากมาฮับลูกไปเที่ยวก็ได้ ตัวนี้ก็คือไม่ได้ติดอะไร ก็แค่ว่าเราก็จะมีการแบบแจ้งกันก่อน อหย่างประมาณนั้นนะคะ ก็ไม่มีอะไร แล้วก็ในเรื่องของค่าเทอม ค่าใช้จ่ายต่อเดือนนะคะ คุณพ่อก็จะมีค่าใช้จ่ายให้ลูกต่อเดือน แล้วก็ค่าเทอมก็หารกัน บอกง่ายๆ คือต่อเดือนเนี่ย
ทุกอย่างคนละครึ่งหมดเลย
ใช่ ถูกต้อง ทุกอย่างคนละครึ่งหมดเลย ค่าเทอมคนละครึ่ง แล้วก็จะมีค่าจิปาถะอื่นๆ ใด ซึ่งมีความรับผิดชอบร่วมกัน โดยคุณพ่อคุณแม่ก็จะหารกันคนละครึ่ง
ก็ข้อสรุปของเราก็ค่อนข้างโอเค แล้วก็ตกลงกันด้วยดีนะครับ สรุปก็จะมีตามนี้ สิทธิ์ชอบธรรมนะครับ ผมก็จะได้จดเป็นพ่อตามกฎหมาย คือเป็นปกครองคู่ ปกครองคู่คือ คุณแม่ก็ปกครอง คุณพ่อก็ปกครอง ตามกฎหมายเป็นผู้ดูแล เท่าเทียมกัน เดี๋ยวหลังวันที่ 1 นี่แหละ น่าจะได้ใบมาแล้วก็ไปจดรับรองบุตรนะครับ ไปจดรับรองบุตรอยู่ที่ หม่องจดตลาดพี่น้องก็คือรอศาลเพื่อนี้ก่อนแต่ทุกอย่างออกมาแล้วคุยกันแล้วมีเป็นรายลักษณ์อักษรแล้วว่า เป็นพ่อชอบธรรมแล้วก็ยินยอมให้ ลูกอยู่กับทางแม่เป็นหลัก ให้ลูกอยู่กับทาง มารดาเป็นหลัก แล้วก็เรื่องการ ถ่ายคลิป น้องนาริตะน้องโตเกียวคนที่ เป็นญาติเป็นอะไรคือไม่ให้ถ่ายให้ถ่ายเฉพาะ แม่เขา แล้วก็ถ่ายเฉพาะป้าเขา คนอื่นที่เป็นญาติ หรือเป็นคนใกล้ชิดเราไม่ให้ถ่ายเพราะว่า ต้องมีการคัดกรองก่อนนะครับก็คือให้อนุญาตถ่ายเฉพาะ แม่เฉพาะ ป้า ซึ่งถ้าใครคนอื่นไปถ่ายโดยพลการ ก็จะเป็นผิดกฎหมายนะครับก็เป็น ผิดกฎหมายเลย ถ้าแบบว่าบ่แม่นแม่ทายบ่แม่นพ่อทายบ่แม่นป้าทายแบบเป็นพื้นญาติโกโหติกาที่มาแสวงผลประโยชน์อ่ะก็ผมก็สามารถ เรียกร้องหรือสามารถคัดค้านฟ้องร้องได้ก็คือไม่อนุญาตให้คนรอบข้างถ่ายนะครับผมให้ถ่ายเฉพาะป้าและแม่หมายถึงเรื่องอยู่ในบ้านถ่ายนั้นถ่ายนี่อะไรแบบนี้อันนี้จะเป็นแบบนี้นะครับเรื่องการปกครองลูก กับปกครองรวมกันเดี๋ยววันที่หลังวันที่1เนี่ยก็ไปจดรับรองบุตร ค่าใช้จ่าย คุณแม่ก็ เพิ่งกับเรียกเพิ่งคำนวณมากเพิ่งกับเรียกร้องอันนี้คอยกันเลยว่าคอยจ่ายเป็นรายเดือนจ่ายเป็นรายเดือนให้ มีเงินเดือนให้ลูกทุกๆเดือน มีเงินเดือนให้ลูกทั้งสองผมกระจาย ให้ลูกทุกๆเดือนนะครับมีเงินเดือนให้แล้วก็ส่งเสียเลี้ยงดูจนถึงอายุจบปริญญาตรี ผ่านกับแฟ่ๆนะครับกับแฟ่ๆแต่ฟังให้จบ ก็คือส่งเสียเลี้ยงดูถึงปริญญาตรี มีเงินเดือนทุกเดือนให้ลูกทั้งสอง ผมเป็นคนจ่าย เงินเดือนให้ทุกเดือน ประกันชีวิตลูก ปีละ70,000ปีละเท่าใดก็ว่ากันไปประกันชีวิตลูก ที่แม่ประเทศไว้อันนั่นล่ะว่าเป็นหยังเขาก็หารกับพลเครื่อง ก็คือ นาริตะเป็นจ่ายของนาริตะพอขอจ่ายของตัวเองคือแล้วแต่จะตกลงกันอันนี้คือ เงินเดือนทุกเดือนผมต้องจ่ายให้ลูกค่ากินค่าอยู่ตามความเหมาะสมที่คุยกันไว้ ประกันชีวิตต่อปี แล้วก็ส่งเสียเลี้ยงดูลูกจนถึงอายุ20ไม่23หรือปริญญาตรี ส่งเสียถึง23ปีหรือจบปริญญาตรีแล้วแต่ว่าจะอะไรยังไงแต่ให้จบปริญญาตรี เลยส่งเสียจนถึงปริญญาตรี ตามนี้เบื้องต้นนะครับผมแล้วก็ ผมก็ไปรับลูกได้ โดยชอบธรรมเวลา วันหยุดเสาร์อาทิตย์ ได้ถ้าจันทร์ถึงศุกร์นะก็จะเป็นทางแม่ ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ก็เป็นผม แต่ในระหว่างเสาร์จันทร์ถึงศุกร์ผมก็สามารถไปรับลูกที่โรงเรียนได้แล้วก็ไปส่งที่บ้านเขาได้ ผมก็ ไปรับนาริตะโตเกียวที่โรงเรียนแล้วก็ไปส่งให้แม่ให้ป้าเขาที่บ้านได้อะไรแบบนี้ นะครับผมก็ค่อนข้าง ดีแล้วหมายว่าตกลงกันโอเค ในเรื่องของการรับส่งลูก การรับส่งการ ค่าใช้จ่ายโอเคผมจ่ายทุกเดือนนาริตะโตเกียวแล้วสิ้นปีมาก็เป็นประกันชีวิตประกันสุขภาพ ประกันสุขภาพสะดอกประกันสุขภาพทุกปี ส่งเงินเดือน อายุจบปริญญาตรีอะไร ครึ่งหัว ช่างก็เป็นเต ปริญญาตรีอันนี้คือเป็นอย่างนี้ครับ ก็ หมายถึงว่ามัน ถ้าจะไม่ให้ป้าเขาถ่ายก็ไม่เพราะป้าเขาเป็นคนเลี้ยง ก็คืออยู่กับแม่เป็นหลัก พ่อก็ไปหาได้โดยที่ไม่มีการกีดกันตามในหมายศาลก็ไม่ให้มีกีดไม่มีกีดกัน ให้คุยกันได้ในเรื่องของการรับส่งลูก สโคปของครอบครัวโอเคตกลงเข้าใจยอมรับตามนั้น ผมก็โอเค จบไปในเรื่องของตรงนี้ FC จะได้หายห่วง ประมาณนั้นแต่เรื่องสมบัติเพิ่นกับบ่แบ่ง กับ บ่แม่นหยัง ถามว่าจะคอยไปสู่ซองอีกว่าข่อยเมื่อยแล้ว ต่อไปเนี้ยกฎหมายทำอะไรไม่ได้ก็ กฎอื่นทำเอาข่อย ไม่รู้สิบ้างได้แล้ว เรื่องสมบัติ ก็ ตอนนี้ยังไม่แบ่งเท่าที่คุยก็คือยังไม่แบ่ง ก็มีแต่ว่า นั่นนี่นู่น แต่เรื่องครอบครัวโอเคแล้วนะเรื่องลูกหายห่วงแล้วเรื่องลูกจบเรื่องลูกจบ เรื่องไปรับไปส่งจบ เรื่องถ่ายคลิปจบ ใน part ของลูก part ของน้องน้องในตัดโตเกียวน่ะคือโอเคหมดแล้วเรื่องค่าเลี้ยงดูที่ผมต้องจ่ายให้เขา ในแต่ละเดือน อะไรแบบเนี้ยก็ไปคนละครึ่งทางอะไรอย่างเงี้ย กินข้าวจะได้กินยา
สรุปแล้วก็คือเจ้ากันเอ้า ไม่ได้กินน้ำโคก
เป็นยังล่ะ
38 มัน ถึงแล้วมัน38
บ่ถือจะคนเดียว
เมียน
คนละเครื่องทางนี่ละ
ผมว่ามันบ่ถึง35นะว่ามัน35
เขาเป็นคนสั่งเขาเจิมลงเองแหมเขา
ค่าเทอมก็คนละ
เนี่ย
ค่าเทอมก็ คนละครึ่ง
ดีดี ดี
ค่าเทอมเพิ่นก็เสนอมาแบบคนละครึ่งก็ตกลงกันกับคนละครึ่ง ข่อยก็บ่ได้คิดหยังหลาย ทุกอย่างแทบครึ่งหมดแหละครับ ทุกอย่างมันครึ่งหมด อันนี้อย่างคือไม่หดไกลบัดนี้แม่น
มีไก่เด่น
แต่ว่าบ่อยากให้กินดอกย่านปวดขา
เออ
โอ้ย
คือกินไก่ทัน
บ่เกี่ยวว่าได้เป็นโรคเก่า
เหมือนว่า
บ้าติ เจ็บเข้าจากเสียนมันอักเสบ
ไม่อย่างนี้จอบของท่านอยู่แล้ว
เรื่องครอบเรื่องไอ้เด็กๆโอเคหมดแต่เรื่องสมบัติก็ไม่โอเคเพราะว่าไม่ยอมแบ่งก็ไม่เป็นไร ตกลงกันไม่ได้อันนี้ตกลงกันไม่ได้ยังตกลงกันไม่ได้เลย แต่ว่าหายห่วงเนาะเรื่องครอบครัวอะไรก็ไม่อยากให้พูดแล้วก็คือจบกันไป เรื่องนาริตะโตเกียวก็ให้เป็นเรื่องของเวลาแล้วก็ตามหน้าที่ของพ่อ ก็จะทำหน้าที่เต็มที่เหมือนเดิมนะครับทำมาหากินเลี้ยง ส่งเงินลูกทุกๆเดือน ค่าเทอม
เดี๋ยวก่อน
ก็หารครึ่งนานาชาติ ค่าเทอมหารครึ่ง ส่งเงินเดือนทุกเดือนประกันสิ้นปี อีก กับปีนึงก็หลายอยู่ครับพี่น้องก็หลายอยู่ ครับแต่ว่าเพื่อลูกเนี่ยบ่มีปัญหาเพราะจังไดก็เป็นลูกเฮาอยู่แล้ว เฮามีหน้าที่ส่งเสียอยู่แล้ว
หลายอยู่กว่าไม่ได้กินข้าว
บ่มีซ้อน คือบ่กินว่าบ่หิวติกินบ่ได้บ่มีซ้อน
มาสิกินกับปุ่นตื่นขึ้นละกายล่ะ
ข่อยก็เลยว่า กลับบ่เป็นหยัง หาเอาไหม ข่อยบ่ฟ้องข่อยบ่ขึ้นศาลแล้วข่อยเมื่อย ใจข่อยไปฟ้องเอาสมบัติอยู่ข่อยเมื่อยแล้ว ข่อยคิดว่าเอาเวลาไปฟ้องอันข่อยไปหาเอาไหมข่อยได้หลายกว่าหัน อีหลี ไปหาใหม่ได้เยอะกว่านั้นอีก ถ้าเรื่องสมบัติเราก็ถือว่าโอเค แล้วแต่เวรแต่กรรมผู้ใดล่ะแต่ว่าเรื่องลูกเนี่ยโอเคแล้วเรื่องลูกอะไรเยี่ยม เรื่องลูกเยี่ยมแล้ว ไม่อยากให้พูดอีกนะครับไม่อยากให้ไปกล่าวถึงนั่นนี่นู่นอีก เรื่องลูกเรื่องอะไรก็เห็นแก่ลูก จบกันไปเพราะว่า ทำตามหน้าที่ใช้ชีวิตกันต่อไปไปรับไปส่งลูกปกติไปรับไปส่ง ดูแล นั่นนี่นู่นไปโรงเรียนไปหาลูกนั่นนี่นู่นไปได้ตอนนี้ไปได้ตามสบายแล้ว ปิดเทอมก็ ไปเลยไปเอารับลูกมาเล่นมาเที่ยวไปเที่ยวพาลูกไปเที่ยวนั่นนี่นู่นได้จะไปต่างประเทศก็ไปได้ก็แจ้งกันล่วงหน้าปิดเทอมก็รับลูกได้อะไรแบบนี้ นะครับ โฉนดที่ดินโฉนดว่าหาหกผืนที่เป็นของผมอันนี้ซื้อด้วยเงินน้ำพักแรงตัวเอง ไม่ใช่เงินส่วนกลางไม่ใช่เงินอะไรเป็นเงินน้ำพักแรงตัวเองตัวเนี้ย เงินขายของนะแหกปากขายของทุกๆวันนะ มาพี่หยองเนาะ เรื่องน้องนาริตาเรื่องน้องนาริตาเรื่องโตเกียวนี่กะให้มันจบกันไปก็ให้เกียรติเพื่อนไปผู้เลี้ยงให้เพื่อนเลี้ยงไปเฮาก็เลี้ยงคือกันเฮาก็มีเวลาเฮาก็ไปเอามาเลี้ยง แล้วก็วันหยุดวันหยังเฮาก็ไปได้ตามสบายแล้วคุยกันได้แล้วเรื่องการรับส่งเรื่องหยังสิก็เป็นลายลักษณ์อักษรในของหมายศาลแล้วถ้าเกิดไม่ปฏิบัติตามก็จะผิดกติกาแล้วเนาะ
เก็บตัวเสร็จ
แต่ว่าสมบัติไม่ฟ้องแล้ว ถ้าเกิดมีจิตสำนึกพอก็คงต้องแบ่งครับถ้ามีจิตสำนึกก็คือไม่ต้องแบ่งเพราะไม่ซีเรียส บ่ซีเรียส ขอจะย่อมือหัวเลยว่า ขอจะหาไม่ได้ก็หัน แค่นั้นล่ะ นก ย่อมือใส่หัวหาใหม่เอาใหม่ แต่ว่าเรื่องลุงอะจบแล้วเด้อบ่ว่ากันอีกแล้วเด้อในตาโตเกียวโอเคแล้ว happy ending แล้ว ไปมาหาสู่ดูในปกติแล้ว ใช่ปะ ไปย่อมือใส่หัวอยู่ว่าสาธุ ให้ได้หลายก็หัน ค่อยหาปีหนึ่งก็ได้ขึ้นกัน เหนื่อยบะเหนื่อยหน่อย